ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง คราวนี้เกี่ยวกับประเภทข้อมูลใน TypeScript คุณสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดข้อมูลพื้นฐานต่างๆ วัตถุห่อหุ้ม Array Tuple และชนิด Union ได้ผ่านโค้ด การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น โปรดใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ TypeScript มีประเภทข้อมูลหลากหลายชนิด สิ่งนี้ช่วยให้คุณกำหนดประเภทที่เข้มงวดสำหรับตัวแปร argument function และค่าที่ส่งคืน ต่อไปนี้เป็นประเภทข้อมูลหลักและการใช้งานของมัน Number เป็นชนิดข้อมูลที่ใช้ในการจัดการค่าตัวเลข รวมถึงจำนวนเต็มและตัวเลขทศนิยม การจัดการค่าที่เกินขีดจำกัดบางอย่างจะส่งผลให้ได้ค่า infinity หรือ NaN not a number ใน TypeScript ตัวเลขจะถูกแสดงเป็นตัวเลขทศนิยมแบบ floating point ซึ่งอาจทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยในผลการคำนวณ เมื่อจำเป็นต้องใช้การคำนวณที่แม่นยำ เช่นจำนวนเงินทางการเงิน จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดในการปัดเศษลักษณะนี้ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถใช้ BigInt หรือ toFixed หรือปรับตำแหน่งทศนิยมด้วยไลบรารีเช่น decimal j ประเภท string ใช้จัดการข้อมูลที่เป็นข้อความ ประเภท boolean มีค่าได้สองค่า true หรือ false null แทนค่าที่ไม่มีอยู่ และ undefined แทนค่าที่ไม่ได้กำหนด ใน TypeScript คุณสามารถกำหนดประเภทขององค์ประกอบใน Array ได้ Number คือ Array ของตัวเลขและ String คือ Array ของ String Tuple คือ Array ที่มีองค์ประกอบซึ่งมีประเภทต่างกัน Enum ใช้สำหรับกำหนดชุดค่าคงที่ที่มีชื่อ ประเภท any สามารถเก็บค่าประเภทใดก็ได้และใช้เมื่อคุณต้องการปิดการตรวจสอบประเภท การใช้ประเภท Union คุณสามารถกำหนดตัวแปรที่เก็บค่าซึ่งเป็นหนึ่งในหลายประเภทได้ Wrapper Object ใน TypeScript คือ Object ที่สร้างขึ้นโดยอัตโนมัติเพื่อจัดการชนิดข้อมูลพื้นฐานในรูปแบบ Object ชนิดข้อมูลพื้นฐานทำให้สามารถดำเนินการได้รวดเร็วและเบา ในขณะที่ชนิดข้อมูลแบบ Object มีเมธอดและ Property ที่ช่วยให้การดำเนินการมีความซับซ้อนมากขึ้น ใน JavaScript และ TypeScript มี Wrapper Object ที่สอดคล้องกับชนิดข้อมูลพื้นฐาน เช่น String Number และ Boolean Object เหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยใช้ฟังก์ชัน Constructor ที่เรียกว่า String Number และ Boolean ตามลำดับ ด้านล่างนี้คือตัวอย่างของ Wrapper Object Object String มี Property และ Method สำหรับ String ต่างจาก string แบบพื้นฐาน Object String จะถูกพิจารณาเป็น Object โดย Typeof Wrapper Object มีประโยชน์เมื่อมีการจัดการ string หรือเรียกใช้งานเมธอด Object Number มี Property และเมธอดสำหรับตัวเลข Object Number ซึ่งเป็น wrapper สำหรับตัวเลขรวมถึงเมธอดสำหรับการจัดการทางตัวเลข เช่น toFixed Object Boolean มี Property และเมธอดสำหรับค่า Boolean Object Boolean เป็น wrapper สำหรับชนิดข้อมูลพื้นฐาน Boolean และถูกพิจารณาเป็น Object เนื่องจาก Wrapper Object ถูกพิจารณาเป็น Object จึงอาจมีประสิทธิภาพลดลงเล็กน้อย แต่สามารถดำเนินการที่ซับซ้อนได้มากขึ้นด้วย Property และ Method ที่เพิ่มเข้ามา นอกจากนี้ยังมีความแตกต่างในการเปรียบเทียบระหว่าง เท่ากับเท่ากับ และ เท่ากับเท่ากับเท่ากับ เท่ากับเท่ากับ เปรียบเทียบค่า ในขณะที่ เท่ากับเท่ากับเท่ากับ เปรียบเทียบอย่างเข้มงวดรวมถึงชนิดข้อมูล เท่ากับเท่ากับเท่ากับ ให้ค่า false เมื่อเปรียบเทียบวัตถุห่อหุ้ม wrapper object กับประเภทข้อมูลแบบดั้งเดิม primitive type ใน TypeScript การจัดการการแปลงชนิดข้อมูลโดยนัยและการแปลงชนิดข้อมูลแบบชัดเจนอย่างเหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญ ใน TypeScript ควรหลีกเลี่ยงการแปลงชนิดข้อมูลโดยนัยให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพื่อรับรองความปลอดภัยของชนิดข้อมูล ในตัวอย่างนี้ตัวเลข 5 ถูกแปลงชนิดข้อมูลโดยนัยเป็น string ส่งผลให้ได้ string เป็น 55 ใน TypeScript ใช้คำอธิบายชนิดข้อมูลหรือฟังก์ชันแปลงชนิดข้อมูลเพื่อดำเนินการแปลงชนิดข้อมูลอย่างปลอดภัย ในตัวอย่างนี้ฟังก์ชัน number ถูกใช้เพื่อแปลง string 123 เป็นตัวเลข 123 อย่างชัดเจน ใน TypeScript คุณสามารถใช้ตัวดำเนินการ typeof เพื่อตรวจสอบชนิดข้อมูลของตัวแปร ใน TypeScript คุณสามารถใช้ typeof เพื่อตรวจสอบชนิดข้อมูล แต่สำหรับการตรวจสอบชนิดข้อมูลที่แม่นยำยิ่งขึ้น ขอแนะนำให้ใช้ตัวดำเนินการ instanceof หรือ is เพิ่มเติม วัตถุห่อหุ้ม Wrapper Object ได้รับการปฏิบัติเป็น Object เนื่องจากพวกมันมีวิธีการ Method และคุณสมบัติ Property เพิ่มเติมสำหรับประเภทข้อมูลแบบดั้งเดิม Primitive Type String Number และ Boolean เป็นตัวอย่างที่แสดงถึงวัตถุห่อหุ้ม Wrapper Object ต่างจากประเภทข้อมูลแบบดั้งเดิม Primitive Type วัตถุห่อหุ้ม Wrapper Object จะถูกระบุว่าเป็น Object โดยคำสั่ง typeof คุณสามารถดาวน์โหลด Source Code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ ขอบคุณที่รับชม กดติดตามช่องและตรวจสอบวิดีโอใหม่ของเรา